สู่ช่วงเวลาที่หลายๆคนรอคอยกับแนวคิดของคนอีกหนึ่งท่านนะฮะ
เดินแค่ก้าวเดียวเขาถึงเส้นชัยแล้ว
ครับ
แต่ของผมเนี่ยเดิน10 ก้าวแม้บางทีอาจจะ29กว่าจะได้ชัยชนะสักครั้งหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ จนมันคือความชอบแล้วแก้ปัญหาหรือกำจัดมาได้จริงก็คือตัวเราเองแหละ
ครับ
บางทีเราแค่ต้องการกำลังใจจากเพื่อนว่า
ถึงทำตามความฝันของตัวเอง ให้มันสำเร็จนะฮะให้มันการมีแนวคิดยังไง หรือมีกระบวนการยังไงที่ทำให้ตัวของพี่เองเนี่ยจากจุดที่เรากำลังฝันอยู่ว่าเราจะอยากเป็นนักร้องแบบเนี้ย
สำเร็จ
ครับ
ของผม ไม่เหมือนกับรูปแบบความสำเร็จ ของคนอื่นๆแบบนี้นะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
เราประกวดรู้จักดนตรีแล้วก็เริ่มต้นจากการประกวด
ครับ
แล้วก็ แต่โชคดีคือเหมือนถ้าเป็นในรุ่นของผมนะในรุ่นของผมนะ
ครับ
คนบางคนเนี่ยเดินแค่ก้าวเดียวเขาถึงเส้นชัยแล้ว
ครับ
แต่ของผมเนี่ยเดิน10 ก้าวแม้บางทีอาจจะ29กว่าจะได้ชัยชนะสักครั้งหนึ่งแบบนี้
งานเพื่อโปรดทราบดังนี้ครับ จากสถานการณ์ด้านเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษที่มีสถิติความเสี่ยงด้านสุขภาพ ที่ทำให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ประสบกับปัญหาทางสังคมและมีผลต่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนในปัจจุบัน ปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพต่างๆ เช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ การโฆษณาทางออนไลน์และการจัดดนตรีที่วัยรุ่นชื่นชอบเป็นต้น การทำการตลาดของคนเหล่านี้เข้ามามีบทบาทในสังคม ที่ได้มีการประกาศและบังคับใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้ หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน จึงจัดกิจกรรมงานมหกรรมของเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียง โดยมีการจัดประกวด
เด็กและเยาวชน การจัดกิจกรรมและประกาศผลงานกิจกรรมของเด็กและ
นี่คือบุคคลที่มีจิตอาสาสนับสนุนงานสภาเด็กและเยาวชนแห่งจังหวัดศรีสะเกษด้วยดีเสมอมานะครับ
ครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็นศิลปินต้นแบบนะครับผมของชาวศรีสะเกษของเรานะครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
เพื่อเยาวชนนะครับ ยังเป็นเยาวชนวัยรุ่นอยู่เลยเนี่ยนี่คือต้นแบบนะครับ
ครับลำดับต่อไปครับขอ ครับศรีสะเกษของเราก็เป็นเมืองสี่เผ่านะครับที่ทุกท่านได้เห็นการแต่งกายและบนเวทีเป็นเผ่ายือนะครับผมซึ่งวันนี้
จัดการเพื่อลดความเครียดจากงานลิเกคร
ก็เป็นอีกหนึ่งดนตรีเข้า มามีส่วนร่วมนะครับให้เด็กและเยาวชนของเรานะครับผม
ใช่ครับเพื่อ เอาเวลาว่างที่มีไป
สำหรับคนที่ชื่นชอบดนตรีก็เหมาะเลยทีเดียวกับโครงการนี้นะครับ
เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าปัญหาในสังคมไทยในปัจจุบัน สาเหตุหลักๆก็คงจะหนีไม่พ้นต่างๆที่ค่อนข้างจะแพร่หลายในการเข้าถึงง่าย แล้วก็ทำให้เรากระทบก็ มันคงหนีไม่พ้น แล้วเราจะต้องมาเรียนรู้นะฮะโดยรุ่นพี่ขึ้นมาในสังคมปัจจุบันเนี้ย มันเป็นไปได้ครับคุณเป็นไปได้ ท่านประธานสภาเด็กก็บอกว่า ในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้น แต่มันก็คงหนีไม่พ้นว่ามันก็จะมีเล็ดลอดออกมามีฝืนออกมาบ้างก็ถือว่าประสบความสำเร็จโดยการร่วมมือร่วมไม้ของสภาเด็กและเยาวชน
ครับผม
รวมไปถึงหลังที่
หลังประทับเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นการลงลายมือชื่อนะครับผมเพื่อบ่งบอกว่านี่ลาย
ปรบมือครับ
มือ
เป็นแบบว่าเหมือนศิลปินกรรมในวันนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่ง การประทับลายมือนี้นะฮะสื่อให้เห็นถึง
นะครับผม
ครับ
ในพิธีและท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ กำลัง